อ้าวมาชมบรรยากาศยามค่ำคืน ตอน ตอนนี้ กำลังจะขับไปที่โรงแรมนะครับ ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับพอดีมากับไกด์อันอยู่ นะครับ วันนี้จะดึกหน่อยนะครับ มาถ่ายให้ชมบรรยากาศยามค่ำคืน ถ้าเกิดขับรถเลนขวาจะเป็นยังไง นี่แหละครับ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับแต่ว่าใช้เวลาในการเดินทางประมาณสามชั่วโมง การลัดเลาะตามสันเขาไปนะครับ ได้ยินไหมเสียงบีบแตร แซงแซงนี่ โอเค ว่ากันใหม่